แล้วสุ่ม reroll หา unique ให้กับ Ice นะครับผม โอ้ยครับ ID นี้นะน้องคนนี้เขาจะเน้นที่ Eye อุนโกนก่อนแล้วก็เป็น Dark Mage ยังไม่ทำไอ้นี่ด้วย โอเค ว้าว Evolution แล้วด้วย จริงๆผมว่าเราควรสุ่ม Eye ก่อน ถูกต้องเราควรจะสุ่ม Eye อุนโกนก่อน 534 reroll ครับผม โอ้ยครับเราเริ่มกันเลย ขอเป็นซัก อันนี้คือ reroll ได้จากการเติม 4,000 บาทใช่ไหมครับน้อง อันนี้รับความเสี่ยงนะ 1% นะไอ้ 0.0.1% 1 ในพันนะครับ ผมกด ID ผมไม่เคยได้นะ ผมบอกไว้ก่อน ผมไม่รู้ ID นี้จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้ โอ้ยก่อน speed อ่ะโอเค อ่ะเราพักกันเซิร์ฟนี้ก่อนเดี๋ยวไปเซิร์ฟอื่น จะได้ไหมนะ โอ้โอเค เฮ้ย เฮ้ยสองตัวนะ unique สองตัวนะ unique สองตัวนะ มันต้องสักตัวแล้ววะ นะ มันต้องสักตัวแล้ววะ แอนิเมชันขึ้นมาแอนิเมชันปุ้ม มันอัปเดตอะไรมาเอไม่ได้อัปเดตครับ ปกติทุกอย่างไม่มีอะไรอัปเดต Bruh unique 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 แต่เมื่อวาน unique แตก เมื่อวานซืน unique แตกไปแล้วนะน้อง สักลุงอ่ะ ให้ผมได้ชื่นใจอ่ะ กูพอใจแล้ว อะไรอ่ะ กูถามจริง <gasps> Divine นะ โอ้ทีเดียว โอเค พูดคุณก็พูดเยอะไป ไม่ใช่ เอาไม่เอา โอเค ก็ Celestial สองอันนะน้องฟิวชั่นไงก็จบแล้วปะวะ ไม่ unique มันกากพี่ชาย เอาได้ดิน้อง คุณพูดแบบนี้ผม 38 โลในเซิร์ฟเดียวเลยดีกว่า กูเปลี่ยนใจแล้ว reroll ที่ได้จาก Disenchant ครับ ถ้า unique นะ ไม่ unique กันดิ <laughs> เกือบ unique กันดิเอายังไงน้องไอ้ที่มันตัวเดียวไม่ได้ดิวะไม่ได้ปะเอาไงจะเก็บต่อหรือลุยอ่ะมันวางได้ตัวเดียวอ่ะมันต้อง unique ปะล่ะยังไงมี7 roll เชื่อใน unique ไหมล่ะมี7 roll เชื่อใน unique ไหมอ่ะไปดิพี่ชายเชื่อจริงโอ แชทเขาบอกเองนะไปดิพี่ชายเอาดิวะ unique มันต้องมาดิวะ ปุ้ง เจอกันครับทุกคนครับนี่คือ ID ที่2ที่ผมจะมาสุ่มที่เขาจะให้ผมรีนะก็คือ ซิด นี่เลย อ่ะมาดูกันว่าจะเกลือไหมซิดผมไม่รู้เป็นของมีดีเท่าไหร่แต่ก็ดูแล้วกัน โอ้โห100 กว่า สาธุน้องขอให้ออก5 โลไปก่อน ไปจบที่110โอเคพอได้แบบชื่นใจก่อนนะได้สัมผัสก่อน unique จะมาไหมนะ ให้น้อง เขาหน่อย กูบอกเลยว่า 2,500 ถ้าผมเติมแล้วไม่ได้นี่คืองอมแบบ คือโคตรงอมเลยนะ1 ใน 1,000แล้วผมแม่งดวงแย่กับเกมนี้ด้วยดิแม่งไปพี่ลีพี่ไลเรียบร้อยแล้วมาหน่อยดิ unique มันต้องมาเว้ยลุงอะไรก็ได้100 โลอย่างน้อยมันสักลุงดิวะ unique นี่คือจบเลยนะ ก็ speed เหรอ ยังเอาไปก่อน reroll ทองหายดิเซนแชนครับมันเป็น ตัวละครน้องเขาเหมือนแบบ เขาเป็นผู้เล่นเก่าไงW ในแชท W ในแชท bro W ไอ้ยี่อยู่ในตัวเลข ยินดีด้วยน้อง ยินดีด้วยน้อง เย้ยินดีด้วย <laughs> โอ้ let's go ยินดีด้วยไอดีแรกของ stream เลยเนี่ย เย้ ชี let's go ตัวอะไรต่อน้อง เชียมีเอฟเฟกต์แบบฟรูบริงเนี่ยโอ้โห ก็เท่เลยว่ะ มึงแม่งมันว่ะเอ้ยเจ๋วเจ๋วเจ๋ว มาไหม มาไหม เชี่ยเด็บใหญ่ลงเยอะเพื่อน ผมให้อีก10 จริงๆมันจะมีคลิปที่มีสาระมาอีกเยอะเลยครับแต่ว่า มันบวกกับเวลา stream ด้วย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย แลดูแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาไปตัดคลิปอัดวิดีโอซะแบบอย่างนั้นอะแบบส่วนมากก็มานั่ง stream ให้ทุกคนดูนี่แหละ อย่างน้อยนะน้องผมอยากให้เขาแตกสัก ID สักหนึ่งไอหนึ่งตัว สักตัวหนึ่งอะ W chat W chat ว่าไงวะคิมว่าไงวะเอ้ยโย เอ้ยโย กำลังจะบอกเลย หา1 ใน 1,000ครับเราหมดไปแล้ว100นะเมื่อกี้ โอ้ แต่ส่วนตัวนะคิดว่าถ้าสมมติไอ้100กว่าเนี่ยมันไม่ได้ใช่ไหม โอ้น้องมึง ปัดเกือบอ่ะว่าไงน้องไอ้เชี่ยทำไมกูพูดว่าไม่ได้แล้วมันมาวะเมื่อกี้ผมกำลังจะพูดว่าถ้า400กว่า reroll 500กว่า reroll เมื่อกี้มันไม่ได้ unique มาตัวหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยว่ามันคุ้มมากแล้วมันคุ้มแบบมากๆแล้วแต่ว่าถ้าได้มากกว่านั้นมันจะดีไป โกคูครับถูกต้องมากน้องมันต้องโกคูดิวะโอ้โหคาคารอตแม่งมีตัวเดียวด้วยโถเอ้ย ตู้นี้แล้วเบต้าเข้า โอ้ถ้าโงกุลเป็นดีวายนะผมว่ามันก็โอเคอะ ดีวายรวมร่างแล้วมันไม่เท่ดิใช่ไหมล่ะมันต้องแบบมี unique ฟุ้ง2อันน่ะมันถึงจะเท่ดิ ถ้าแบบมี unique เล่น daily ผมบอกเลยว่าคุณผ่าน daily แบบ easy มากๆในทุกๆวันนะผมบอกจริงๆผมพูดจริงๆ โอ้ โอเคเปลี่ยนปะเบจิต้าไหมเชื่อไม่มีเบจิต้าด้วยมันชื่อว่าอะไรวะอ๋อไม่มี ตู้อะไรวะ เฮ้ยสุ่มไหม สุ่มเลยเปล่า เฮ้ยเมื่อกี้หนวดดำใช่ไหมสาบานได้ว่ามันคือหนวดดำ เอ๊ในที่สุดก็ได้สักทีอ่ะผมสุ่มเลยนะเจ้าของไอดี ผมสุ่มเลยนะ เบจิต้าไปนั่งทำกันต่อ ไม่ใช่มัน unique นะกูเพิ่งได้มึงมาแบบ brand new เลยนะเพื่อน โอเคโอเค มึงไป combo โหดเลยนะ สลับไปโกคูอ้าว เอาแล้วอ่ะจริงจริงอ่ะเป็นเรื่องที่ดีเป็นการตัดสินใจที่ดีเป็นการตัดสินใจที่ดีนะฮะที่เรามาเริ่มมาต่อที่โงกุลเพราะว่าเบจิต้าเนี่ยบนพื้นอ่ะมันอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่โกคูเนี่ยถ้ามันเป็นนิสัยอื่นอ่ะมันจะเก่งกว่านี้ถ้าฟิวชั่นยังไงคุณก็ได้ตัว Celestial อยู่แล้วก็ช่างมัน เนาจริงนะไปแล้วนะกดแล้วนะ อาจจะเป็น unique ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะเออฮะ อาจจะเป็น unique ก็ได้ ไอ้ชัดนั้นแม่งเป็นจริงนะ อย่าบอกว่าเป็นจริงนะ ภาพในหัวมา โอ้ <laughs> golden อ่ะมึงว่าไงโกกูร่างซุปเปอร์ไซย่าทองด้วยอ่ะมันเกือบมามันเกือบมามันเกือบมาภาพมันมาเมื่อกี้แต่แบบภาพมันตัดไปก่อนภาพมันตัดไปก่อนเฮ้ยแต่กัดดีแต่กัดดีกัดดีจริงกัดดีจริงกัดเป็นเรื่องที่ดีถ้าได้ unique กัดก็คือสบายครับคุณได้ตัวละครแบกได้แบบแค่ตัวเดียววางตัวเดียวอัพตันจบไม่ต้องมันแนะนำกู เอาไปที่ ผมว่าในเซิร์ฟเนี้ยมันยังคงมียังมีลุงอยู่ เอา50ก่อนแล้วกัน โอเคเหมือนจะลุงไม่มาวะกดไปก่อนแล้วกัน อิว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  โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าได้ warm กัดนี่ถ้าเป็นความเสียหายจริงอ่ะผมโอเคถ้าได้ ซีเรียสเนี่ย พอ แต่มันไม่ใช่ไงมันคือ unique ไง unique มันจะมาไงน้อง เสียสักลุงเถอะได้โปรดกูไม่เอาริปเปอร์อย่าให้กูกลับมาที่เดิม อันนี้ยังอันนี้ยังอันนี้มาแค่มาพูดคุยกับแชท คุณเชื่อใน15 reroll ที่จะได้ unique หรือไม่ คุณเชื่อหรือไม่ เชื่อหรือไม่ครับ ไม่ใช่กูแล้วคนหนึ่งที่เชื่อขอบคุณมากครับเจ้าหอยดี thank you มากน้อง โอเคสุ่มเบจิต้าโงกุน unique ไปแล้ว ขอให้ได้นะครับโยชิดะ Channel สาธุเอาแค่เท่าไหร่เอาแค่กี่ reroll อะ เอากี่ reroll อะโหแม่งมี600กว่า reroll เลยเหรอวะจนกว่าจะได้ unique เชี่ย นั้นแค่100 roll ก็ได้ unique แล้ว โหกูบอกเลยว่าถ้าได้ unique นะ โคตรตึงเลย เอาลง70ก่อนแล้วกัน เย้ ขอให้ได้ครับสาธุสาธุมันจะ unique เมื่อไหร่แค่นั้นเองแต่มัน unique แน่ๆแหละ แอนิเมชันมาชุบ โอ้ย เยอะอะมัน feel มันคนละ feel เลยอะ แต่ว่า ถ้าได้มันจะดีใจมากกว่า Monarch เว้ย เฮ้ยสีทองเยอะ โอเค เชี่ยมันอันนี้100 reroll แล้วปะ Unique เพื่อน ผมว่าผมขอ50เลยดีกว่าวะ เพราะมันน่าจะมา เมื่อกี้5 reroll มันได้ unique นะเว้ย โอ้เชี่ยตกใจเอาไงว่าไงต้องจังหวะ unique เลยปะจังหวะ unique เลยปะจังหวะจะ unique นะจังหวะจะ unique นะ unique โอเค ถ้า101ต่อเซิร์ฟมันไม่น่าออกปะวะซึ่งผมก็ผมก็ไม่ทำหรอก1เซิร์ฟ101ไม่น่าออก อย่าได้ unique หรือเปล่านี่ ขอให้ได้นะน้อง จะอยากให้น้องเขาเสียเยอะผมอยากให้มันออกไวๆเว้ย จะได้เอา reroll ไปเก็บแบบเผื่อเขาเอาไอเซนอย่างเงี้ย โอ้ยอเดปมาประมาณ100,000อันอะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ยัง600นะเว้ยไอ้เชี่ยนี่มึงล่อไป200แล้วนะ ตามรอยพี่ซีตอนกดดีโอไปเนี่ยไม่ ตอนกดดีโอผมเท่าไหร่วะ1,000 2,000 3,000ปะ ผมจำไม่ได้ดีโอผมเท่าไหร่อะแต่เยอะมากอะเยอะแบบเยอะโคตรอะ อย่าพิมพ์ L แชทห้ามพิมพ์ L มึงต้อง W เท่านั้น โอ้ชิ เอ้ย โลต่อนะ จริงๆมันคนยูนิค มันมาเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยแหละ มึงครบทุกอันแล้วนะเหลือดีวายนะ แล้วก็เล่นมานานด้วยนะเล่นไม่นานเลยเล่นมาสักพัก โอ้ fuck no ใจเย็นใจเย็นยังได้อยู่ ครบทุกลุงอ่ะยังไง Let's go ไปกันต่อ กูขอร้องเถอะมันจะเกลือเอาเพื่อน โอ้ย เอ้า กูให้มึงอีกรอบชื่อมันบอกมึงคิดดีๆ มึงคิดดีๆคุณย่าเคยพูดว่ามีมขุดเพชรไม่เคยโกหกใครคุณพูดเองนะ ขอให้ได้น้อง อันนี้ไป unique เธอร้องขอร้องเถอะ คุณซีจะมือตกไม่ได้นะวันนี้เฮ้ยผมไม่ได้มือตกนะผมลุงออกเยอะนะผมบอกว่าลุงออกเยอะนะเว้ย Golden Series ไอ้เซียเชื่อไม่ออก Divine ออก2รอบเลยนะเว้ย unique มันคืออันนี้ใกล้ๆนี้ไง แต่ผมมันออกเว้ย แต่มันลึกแค่นั้นเอง โอ้ย ไปรีดวงกันก่อนครับที่เซิร์ฟ public ผมก็เต็มที่แล้วผมก็ แต่ยังไม่จบ มันต้องมา จบไปจบลุงอะไรวะ อันนี้ public นะภาพมันแฟดมาในหัวแล้วทุกคน โอ้อาจจะเป็นเซิร์ฟหน้าเชี่ย คุณย่าเคยสอนไว้ว่าเอาไปให้สุดแล้วไปหยุดที่ปู่เชี่ย double เลย วะ อยากเห็นอย่างนี้ต้องให้เห็นแล้วปะ อยากเห็นอย่างนี้ให้เห็นแล้วปะ เชี่ยเหรอ เชี่ย เอาว่าไงก็ให้มึงคิดมันโลมันน้อยละคิดหน่อยคิดหน่อย เหลือ1 1 1 1เลขสวยด้วยเลขสวยด้วย ยังไงสิ เขาส่งให้กดผิดเปล่าโหคุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงผมยุน3 ID ผมรีไป unique 3 ID เลย เหี้ยหนังเรื่องนี้มันจะจบแบบ bad end เหรอวะ bad end เหรอวะ นึกถึงเบจิต้าใส่มงกุฎโอเคอันนี้เซิร์ฟสุดท้ายครับทุกคนอันนี้ผมใน Public ที่เป็น Public เซิร์ฟนอกไม่รู้ว่าใน ไอ้ พอมาตรงนี้ก่อนเอาไปเล่นก่อนไหมเอาไว้ตรงนี้ไว้เล่นก่อนไหมหรือว่าอีก2โลไปเลยผมว่าหยุดไว้เล่นก่อนดีกว่าเฮ้ย2โลนี้ผมไปพึ่งนะ โอเคอ่ะไปโชคดีน้องขอให้ลุงโชคดีเว้ย โอ้ my god แตกอ่ะ699ว่ะโอ้โห เหมาหมดเลยด้วยนะขอให้โชคดีครับขอบคุณมากครับที่ส่งไอดีมา thank you มากจริงๆขอบคุณมากมากเลยครับ ไม่เป็นไรผมเข้าใจ เดี๋ยวผมก็เป็นภาพเดียวกับคุณเดี๋ยวรอดูก่อนตอนเทรดไอเซนเข้าไอดีผมได้ โดนเหมือนกัน600กว่า reroll เนี่ยโดนเหมือนกัน